วันนี้นะครับใครก็ตามนะครับที่กำลังอยากหารถใหม่ทุกคนอยาก up size รถตัวเองนะครับที่เป็นรถเล็กๆนะทุกคนเป็นรถที่ใหญ่ขึ้นนะครับที่มีลักษณะดีไซน์ครับดูเท่ดูสปอร์ตนะครับและที่สำคัญนะทุกคนต้องเป็นรถที่ขับแรงมากขึ้นนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเป็นเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ SP ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ เก้าหมื่น โอเคทุกคนก็ก่อนจะไปรับชมออปชันของเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ SP คันนี้นะครับทุกคนก็ขอฝากให้ทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับโอเคทุกคนมาดูในส่วนของเรื่องออปชันของเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ SP คันนี้กันดีกว่านะครับว่าจะมีออปชันอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาจากตัวด้านหน้ากันก่อนเลยนะในส่วนของตัวไฟหน้าทุกคนอันนี้นะครับได้เป็นไฟหน้าแบบ projector lens นะครับมีไฟ daytime running light มาให้อีกด้วยทุกคนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ ส่วนของตัวกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมสวยๆประมาณนี้เนาะในส่วนของตัวสัญลักษณ์โลโก้ทุกคนอันนี้ครับได้เป็น Mazda Radar เนาะทุกคนอันนี้อ่าเป็นโลโก้นะครับเป็นเรดาร์เนาะอันนี้ ถัดไปมาดูส่วนของตัวล้อแม็กกันครับทุกคน ล้อแม็กนะครับอันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กอลลอยทุกคนอันนี้นะครับเป็นขนาดนะครับอยู่ที่ อาร์ สิบแปด นะทุกคนเห็นไหมอันนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะทุกคนนี่แม็กสวยมากนะนี่ของเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะครับก็เข้ากับตัว Mazda ซี เอ็กซ์ สาม Style Crossover คันนี้แบบสวยงามเลยเนาะอันนี้นะครับ ถัดมานะครับสำหรับตัวกระจกพับข้างทุกคนอันนี้นะครับเรียกเป็นกระจกพับข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะทุกคนมีตัวไฟเลี้ยวมาให้อีกด้วยนะครับลักษณะประมาณนี้เนาะก็เป็นปรับด้วยไฟฟ้าเนาะอันนี้นะครับ ส่วนของตัวด้านจับประตูทุกคนอันนี้ดูนะครับสังเกตได้ทุกคนอันนี้นะครับจะเป็นระบบ Smart Keyless Entry ของทาง Mazda เขาทุกคนแต่แค่เรากดปุ่มปุ่มเดียวนะก็สามารถล็อกรถได้เลยนะครับหรือปลดล็อกรถได้เลยเนาะอันนี้นะครับประมาณนี้นะทุกคน ทีนี้ได้ร้อยมาดูส่วนของตัวด้านท้ายของเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้ก็ดีกว่านะครับทุกคนว่าเป็นยังไงเนาะ ซึ่ง Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้ทุกคนก็จะเป็นรถสไตล์ crossover นะครับจะเป็นรถสไตล์ hatchback เนาะทุกคนห้าประตูแบบนี้นะครับดีไซน์ประมาณนี้เนาะก็น่าใช้งานนะครับตกแต่งนะครับดูนะครับตกแต่งสวยงามแล้วมีไฟเบรกดวงที่สามให้ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับอันนี้ก็มีระบบความปลอดภัยเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึงสี่จุดนะทุกคนมีไฟทับทิมมาให้พร้อมกับปลายท่อเสียท่อคู่ทุกคนแบบนี้นะครับสวยงามเนาะ ซึ่งความกว้างของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะครับมีถาดรองมาให้เนาะ ที่สำคัญนะครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้ทุกคนก็สามารถพับเบาะได้นะครับอิสระเนาะหกสิบ สี่สิบนะครับ ใครมีสัมภาระเยอะก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะได้เนาะ อันนี้อ่ะพับให้ดูเลย เห็นไหมสามารถใส่สัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะครับพับเก็บได้เนาะหกสิบ สี่สิบนะครับ ซึ่งเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้ทุกคนก็มีตัวยางอะไหล่นะครับถุงเครื่องมือนะครับมีอยู่ครบเลยเนาะ นี่ ประมาณนี้นะครับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระเนาะของเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ อ่ะ ทีนี้ทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของออปชันภายในตัวรถของเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ SP คันนี้นะครับว่าจะมีออปชันอะไรให้เราเล่นบ้างเนาะและดีไซน์ภายในของ ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้จะเป็นประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคทุกคนก็ขึ้นมาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ SP คันนี้กันแล้วนะครับก็ดีไซน์ภายในทุกคนให้ดูดีไซน์ภายในก่อนเนาะตัวเบาะนะครับอันนี้ดูตัวเบาะเนาะอันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับทรงอัลคันทาร่านะทุกคนก็เป็นเบาะหนังกลับนะครับดีไซน์ประมาณนี้ทุกคนก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับสำหรับตัวของ Mazda นะครับอันนี้เห็นไหมดีไซน์เหมือนรถสปอร์ตเลยเนาะอันนี้นะครับเบาะนะครับ ซึ่งส่วนของตัวคอนโซลนะครับก็ลักษณะคอนโซลนะครับประมาณนี้แล้วโทนสีดำนะครับอันนี้เห็นไหมก็ดูล้ำสมัยนะทุกคนอันนี้ อ่าน่าใช้งานนะครับสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้เนาะซึ่งออปชันของเขามีอะไรบ้างครับทุกคนเริ่มจากการสตาร์ทรถกันก่อนเลยเนาะอย่างแรกนะครับได้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับอันนี้ ซึ่ง ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้ก็ยังมีตัวของจอ Heads Up Display มาให้ทุกคนเวลาสตาร์ทรถก็เด้งขึ้นมาเลยเนาะอันนี้จะเป็นตัวโชว์นะครับว่าเราขับนะครับความเร็วอยู่ที่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับดูได้จากตรง Head Up Display ตรงนี้เลย อ่ะประมาณนี้นะครับ ถัดไปในส่วนของตัวแอร์ทุกคนอันนี้นะครับได้เป็นแอร์นะครับออโต้ทุกคนอัตโนมัตินะครับปรับมือหมุนเนาะอันนี้นะครับเห็นไหม ไม่ใช่แอร์ดิจิตอลนะทุกคนแต่ก็เป็นแอร์ออโต้เหมือนกันนะครับปรับมือหมุนนะครับประมาณนี้เนาะ อ่า ถัดขึ้นมานะครับในส่วนของตัวจอนะครับอันนี้นะครับได้เป็นจอของทาง Mazda เขานะทุกคนก็รองรับนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกันนะครับอันนี้ นี่ ประมาณนี้นะทุกคน นี่มีระบบ Navi ให้อีกด้วยนะครับอันนี้ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับส่วนของตัวจอนะครับก็ลูกเล่นพอสมควรนะทุกคนมีตัวการของแอปพลิเคชันนะครับระบบตัวสาธารณสาธารณะรถแล้วนะครับทุกคน ก็ตรวจได้หมดเลยนะครับการเตือนนะครับมีเชื้อเพลิงต่ำเห็นไหมอะไรเด้งขึ้นมาเราสามารถดูได้หมดเลยเนาะสำหรับของของทาง Mazda เขาเนาะ ประมาณนี้นะครับ ถัดมาสำหรับตัวพวงมาลัยทุกคนอันนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะทุกคนก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลยเนาะเปลี่ยนคลื่นวิทยุฟังสายรับสายได้นะครับจากตรงพวงมาลัยนะครับ ที่สำคัญนะครับทุกคนรถคันนี้นะครับยังมีระบบอย่าง Adaptive Radar Cruise Control มาให้ทุกคนก็สามารถเซตได้เลยนะครับอันนี้เวลาขับขี่ไปทางไหนไกลๆก็สามารถใช้ระบบนี้ได้เลยเนาะทุกคนไม่ต้องเหยียบคันเร่งกันเลยนะครับอันนี้ แล้วก็รถคันนี้นะครับยังมีระบบของ Paddle Shift มาให้ด้วยทุกคนสามารถเปลี่ยนเกียร์นะครับตบเกียร์ได้นะทุกคนจากตรงพวงมาลัยเลยนะครับอันนี้ก็ใครที่ชอบขับรถสปอร์ตนะทุกคนบอกเลยนะครับว่าต้องชอบเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ SP คันนี้อย่างแน่นอนนะครับ ถัดมาสำหรับตัวเกียร์ทุกคนอันนี้นะครับและเป็นเกียร์ออโต้นะครับหก speed นะทุกคนอันนี้นะครับก็รองรับนะครับโหมด Sequential Shift Mode ทุกคนสามารถบวกลบได้นะครับจากตัวเกียร์เลยนะครับประมาณนี้เนาะลักษณะดีไซน์นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับก็ยังมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังมาให้อีกด้วยนะครับพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะจอดเนาะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งยังไม่หมดนะทุกคนผมบอกแล้วครับว่าใครที่ชอบรถสปอร์ตนะทุกคนต้องชอบคันนี้มากๆนะครับเพราะว่า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้ทุกคนยังมีโหมดสปอร์ตมาให้อีกด้วยนะทุกคนเพียงแค่เราดันขึ้นนะครับก็สามารถใช้โหมดสปอร์ตได้เลยนะครับทำให้การขับขี่เร่งแซงนะครับหรือขับขี่ใครที่ชอบความเร็วเนี่ยชอบอย่างแน่นอนทุกคนเพราะว่านี่นะครับทำ speed ได้ดีมากๆนะครับสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะทุกคน อ่ะและส่วนของตรงนี้ทุกคนก็จะเป็นตัวของควบการควบคุมหน้าจอนะทุกคนเป็นตัว Center Command นะครับก็สามารถควบคุมหน้าจอได้นะครับจากตรง Center Command ตรงนี้เลยเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งรถคันนี้นะครับระบบความปลอดภัยทุกคนก็ยังมีในส่วนของตัวเตือนออกนอกเลนนะครับมีมาให้นะทุกคนและพร้อมกับเตือนมุมอับสายตามีมาให้นะครับอันนี้ อ่า ซึ่งนาทีนี้นะครับเราผมพาไปดูส่วนของ ห้องผู้โดยสารนะครับว่าจะประมาณไหนคนนั่งสบายขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคทุกคนในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะครับของ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ SP คันนี้ทุกคนก็ นั่งความความกว้างนะทุกคนดูความกว้างก่อนละกันก็พอสมควรนะครับไม่ได้แคบจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้กว้างจนเกินไปเนาะเป็นรถที่สไตล์ crossover ลักษณะประมาณนี้ทุกคนก็ นั่งได้ประมาณนี้นะครับก็นั่งเอ่อ อิงไปถึงความเขาเรียกว่าสบายนิดนึงละกันเนาะผมไม่ได้ให้ว่ามันนั่งสบายมากนะครับเต็มร้อยเนาะสำหรับ Mazda นะครับเพราะว่ารถ Mazda ทุกคนก็ต้องเข้าใจเนาะว่าเขาดีไซน์มาแบบว่าออกแนวสปอร์ตนะครับอันนี้เนาะเห็นไหมก็ ห้องผู้โดยสารนะครับก็พอสมควรแล้วกันนะครับไม่ได้กว้างเกินไปไม่ได้แคบจนเกินไปเนาะตัวเบาะนะครับก็เป็นเบาะหนังทรง Alcantara เหมือนเดิมนะครับอันนี้เห็นไหมดีไซน์ประมาณนี้ทุกคนในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะครับเพราะลูกเล่นของเขาก็ อ่าดูเลยนะครับว่าไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะทุกคนว่าไม่มีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นนะทุกคนก็ อยากให้ความสบายแล้วกันเนาะนั่งนั่งอย่างเดียวนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับดีไซน์ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนที่ทุกคนเห็นเลยนะครับทีนี้นะครับผมพาไปดูส่วนของตัวห้องเครื่องเลยแล้วกันนะทุกคนว่าลักษณะหน้าตาห้องเครื่องของเขาเป็นประมาณไหนทุกคนก็เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคทุกคนก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับของ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ SP คันนี้ทุกคนก็จะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ทุกคนอันนี้นะครับให้กำลังแรงสูงสุดนะครับได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหกแรงม้านะครับดีไซน์ประมาณนี้เลยนะสำหรับตัวห้องเครื่องนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับทางเรารับประกันได้เลยนะทุกคนว่าไม่มีการชนหนักการจมน้ำนะครับไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนดูได้นะครับตัวน็อตนะครับอันนี้นะครับเห็นไหมไม่มีการแกะการถอดเลยเนาะน็อตเดิมนะครับอันนี้รูกลมทุกรูนะทุกคน ดูได้นะครับเห็นไหม นี่ มีตาโลโก้มาสด้าอยู่นะครับเห็นไหมตามอกมีให้อยู่ครบเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูส่วนของตัวเรื่องราคาของเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้ดีกว่านะครับว่าจะราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ทุกคนเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนทุกคนมาไปดูกัน โอเคทุกคนก็ในส่วนของตัวเรื่องราคานะครับของเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ SP ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ของเรานะทุกคนก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าราคาเปิดตัวป้ายแดงนะทุกคนหลักล้านนะครับคันนี้นะครับเปิดตัวป้ายแดงหลักล้านเลยนะทุกคนเพราะว่าคันนี้นะครับเปิดตัวป้ายแดงนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นสามพัน บาทนะครับทุกคนก็เป็นราคาเปิดตัวป้ายแดงที่สูงมากๆนะครับอันนี้นะครับแต่ราคารถมือสองทุกคนก็บอกเลยนะครับว่าเซอร์ไพรส์นะทุกคนเพราะว่าคันนี้นะครับเรานะครับตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะทุกคนอ่าหายไปเกือบ ห้าแสน บาทเลยนะทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่สนใจทุกคนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไปให้นะครับ โอเคทุกคนก็ที่สำคัญนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมอีกทีหนึ่งเนาะและใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นนะครับรถรุ่นอื่นจะให้รีวิวรถคันไหนครับสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนนะครับรถรุ่นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับจอมบี้รีวิวรถนะครับทุกคนสวัสดีครับ